น้องนายณภัทรหอบเงินปึกใหญ่เซอร์ไพรส์วันเกิดแม่หมูพิมพ์ผกาค่ะ กับล่าสุดหลายคนคงจะทราบดีว่าแม่คู่สุดที่รักที่โด่งดังและเป็นที่น่ารักกันจริงๆ แฟนคลับยกให้คู่นี้เลยค่ะสำหรับคู่ของน้องนายณภัทรและแม่หมูพิมพ์ผกา ล่าสุดนี้จัดเซอร์ไพรส์ใหญ่ให้กับคุณแม่ในการหอบเงินปึกใหญ่หลายปึก หอบเข้าไปให้กับแม่หมู พร้อมด้วยกับกล่องแบรนด์เนม งานนี้ทำเอาแม่หมูเป็นปลื้มไม่น้อย ก่อนจะถามว่าเอามาจากไหน หนุ่มนายก็ตอบไม่กักว่าเอามาจากตู้เซฟแม่ ก่อนจะหัวเราะลั่นกันทั้งคู่ ซึ่งหนุ่มนายก็บอกว่าเป็นเงินจากน้ำพักน้ำแรงนาย เดี๋ยวโอนให้ทีหลัง แม่จะได้ไม่ต้องไปธนาคาร อันเนี้ยมาจากตู้เซฟแม่ก่อน แม่เรียกได้ว่าน้องนายเองเนี่ยก็น่ารักจริงๆแล้วค่ะ งานนี้ทางด้านแม่หมูเขียนว่าที่แม่ภูมิใจเนี่ยควรจะภูมิใจไหมโอนก่อนค่อยประจาน แฮชแท็ก เช็คยอดแล้วเข้าจริงจ้า ทำเอาแฟนๆเอง เข้ามาคอมเมนต์อวยพรแม่กันเป็นแถวเลยแหละค่ะ ทางทีมงานก็ขอให้แม่หมูพิมพ์ผกามีความสุขมากๆค่ะ